Wan ทั่วๆไป ไงก็ได้
สันวันใหญ่ ร้องรำทำเพลงบรรเลงไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวงานกาชาด 2566 ค่ะ ที่สวนลุมค่ะ วันนี้สายเดี่ยวนะคะ เริ่มต้นเดินทางกับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ขึ้นตรงหน้าแมคโครนี่เองค่ะ แมคโครบางกะปินะคะ แล้วก็ไปลงลาดพร้าว สุดสายเลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วย MRT สายสีน้ำเงินไปลงสวนลุมพินีเลยค่ะ ในระหว่างถ่ายอยู่ก็ไม่ได้คุยอะไรมากนะคะ อยากให้ชมบรรยากาศไปยาวๆเลยค่ะ เดินชมบรรยากาศกันไปทั่วๆไปค่ะ ก็มีแวะซื้อของบ้างตามร้านค้า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นของที่มาจากโรงงาน ซึ่ง คนเยอะมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญไฮไลท์ของงาน พลาดไม่ได้คือชมไฟสีทองสวยๆค่ะ ชมกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ
100 กว่าบาท 2 วันสุดท้ายงานกาชาดเท่านั้นเอาไปเลยขวดละ 50 บาท แล้วหมดอายุอีก 3 ปี เพราะว่าเราล็อตผลิตใหม่ไม่ขาย
โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ เสื้อเชิ้ตเสื้อโปโลและกางเกงขายาวนะครับ เสื้อเชิ้ตเสื้อโปโลและกางเกงขายาวครับเราผมมาขายราคาเดียว
บาทนะคะ เป็นเล่นนะ ร่วมทำบุญค่ะได้เลยนะคะ
ไม่มีคิวแล้วจ้า ทาน
ไปต่อกับสายเลื่อนเอาค่ะ ขยับต่อสายเอาก็ได้นะคะ ถ้ามีสะพายสายยาวที่บ้าน เนื้อผ้าไนล่อนเกรดพรีเมียมเลยค่ะคุณพี่ ออกใหม่ สีใหม่แบบใหม่ สุดคุ้มเลยค่ะ 399 ขายอยู่ มาเที่ยวกาชาดทั้งทีนะ เหลือ1,000 เดียว
ซื้อเป็นสเปรย์ด้วยค่ะคุณพ่อคุณแม่ลูกค้าขาซื้อหลายๆผืน ซื้อหลายๆผืน ถึงจะคุ้มลูกค้าถึงจะคุ้ม
ราคาถูกราคาประหยัดนะตรงนี้ได้เลยซื้อฝากคนที่เรารัก
ผ้าห่มตัวนี้คุ้มมากๆ 190 บาทนะคะ 190 บาท
หรือจะซื้อใส่เองฮะดูก่อน
เลือกได้
ไหนแถมไซส์นั้นเลยนะ เราแถมให้ไซส์ใหญ่เลยนะคะที่งานเรือค่ะมาดูก่อนได้เลยนะคะ กับบูธรถเรียนค่ะวัฒนธรรมป๊อปคอร์นที่ก่อนได้เลยจ้า
แวะชิมก่อนได้นะคะ อาหารทางเลือกสำหรับคนรักสุขภาพค่ะ เทรนด์ปีนี้เรามากับสายวีแกนสายคีโตสายโปรตีนนะคะ เชิญแวะชิมแวะชมก่อนได้นะคะ
รายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายบัตรมอบให้กับสภากาชาดไทยร่วมทำบุญและร่วมไปด้วยกันเชิญเข้ามาชมก่อนได้ค่ะ
แวะรับยาดมไปก่อนเลยนะคะ ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะยาดมนะคะเป็นสิ่งที่
นะฮะราคามูลค่ามากกว่า2 ล้านบาทเลยทีเดียวนะ หรือว่าใครนะที่อยากร่วมนะร่วมสนุกกับธรรมศาสตร์นะสามารถที่จะร่วมสอยดาวกับธรรมศาสตร์ได้ในบูธข้างๆเลยนะราคาเพียงแค่40 บาทนะรุ่นรับ iPhone 14 ไปเลย 15 ด้วยซ้ำนะฮะ นะคะ โจฮกโรโจฮกโรโจฮกโรเรารู้กันอยู่ว่าก็สันบันใหญ่ ร้องรำทำเพลงบรรเลงไป ร้องรำทำเพลงบรรเลงไปจากความชื่นใจเฮฮาตะวันบันเทิงจากความชื่นใจเฮฮาตะวันบันเทิงชื่อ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 อย่าทำฝืดฝืดอย่าทำฝืดฝืดอย่าทำฝืดฝืดเฮ้ยเล่เฮ้ยเล่ฮึดฮึดฮึด เฮ้ยเล่เฮ้ยเล่ฮึดฮึดฮึดอย่าทำฝืดฝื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 ดวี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 ดกระเทยเราวิ่งกระเทยเราวิ่งเราวิ่งวิ่งวิ่ง ตมตามตมตามตบติดเตียงตมตามตมตามตบติดเตียงกระเทยเราเวียงกระเทยเราเวียงเราวินวินวินกระเทยเราเวียงกระเทยเราเวียงเราวินวินวินอายุ19ได้มาเป็นสาวมอทอสนุกกันพอเมื่อได้เข้ากองสันบอดบองงามรำมาเป็นแต่เต้นมัน
เป็นสาวก็สั่นสุดมันและพี่สา
เจอพวกฉันรับรองต้องมีฮาจากความหันษาทุกเวลานาทีได้หัวใจมาถึงมาอยู่สถานการณ์จากความเบิกบานทุกที่ว่าราตรีมาโยกย้ายใส่เอวบนเวทีด้วยกัน พี่เพื่อนพ้องชาวกองสันไม่ว่าสุขหรือทุกข์จะรวมกันก็ไปตามฝันเราสาวสันทนาการเราสาวสันทนาการเวทีเปิดทางก็มาให้อาครืนเครงเป็นนาเวทีเจอแซ็กซี่ดนตรีบรรเลงอาสิ่งเข้ามาที่นี่ก็สันเซ็กซี่เชิญน้องพี่เข้ามา เฮ้เข้ามาที่นี่เข้ามามามาพวกเราต่างเชิญทุกท่านเข้ามา เฮ้เข้ามาที่นี่เข้ามามามาพวกเราชาวกอสันเชิญทุกท่านเข้ามา แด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 
ตอนนี้ค่ะ
จริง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 สวยดาวสวยดาว
iPhone 15 iPhone 15 iPhone 15มาค่ะ
ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวรอสักครู่นะรอสักครู่นะ
ว้ายคนเขาเยอะคนเขาเยอะมากเลยนะสอยดาวสอยดาวตอนนี้มา
สอยดาวธรรมศาสตร์40 บาท
โอเค
ตอนนี้กลับมาเปิดแล้วนะคะ
ท่านใดนะอยากถ่ายภาพกับมิสแกรนด์จันทบุรีนะคะ สามารถมา
ไปเท่าไหร่
สอยดาวธรรมศาสตร์40 บาทเท่านั้นค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้สอยดาวของเรา 40 บาทกลับมาเปิดแล้ว
ได้หนึ่งใบก็ได้
เสร็จแล้วเรียบร้อย พร้อมแจกให้ทุกคนเลยในราคาเพียงแค่ดวงละ 40 บาทเท่านั้นค่ะ
ตอนนี้นะคะมิสแกรนด์จันทบุรีนะอยู่ในบูธสภากาชาดไทยนะคะน้องมิ้นนะคะ ได้เดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะพี่
เชิญเลยค่ะบูธธรรมศาสตร์ของเรา ตอนนี้กลับมาเปิดให้สอยดาวแล้วนะคะในราคาเพียงแค่ดวงละ 40 บาทเท่านั้นค่ะมูลค่าของรางวัลมูลค่าสูงถึง40,000 บาทเลยคุณ
และตอนนี้นะคะมิสแกรนด์จันทบุรีอยู่ในบูธสภากาชาดไทยนะคะ
ยังไม่ได้ตัด อ๋อ สอยดาวสอยดาวธรรมศาสตร์จ้า เอาไหนดีเอาไหนดี ตัดไม่ถึงเลย เบอร์ 9นะครับ เบอร์ 9 แล้วก็เบอร์ 6 เบอร์ 6 โอ้พี่ตกใจหมด เบอร์ 9กับเบอร์ 6 ครับ
หลังจากที่เราเดิ
ไปช็อปไป แล้วก็ได้มาทำบุญกับน้องๆมทนะคะ ด้วยการซื้อ สอยดาว ใบละ 40 บาทค่ะ แล้วก็ทำบุญกับสลากกาชาดด้วยนะคะ เป็นอันว่าวันนี้เราบรรลุวัตถุประสงค์ในการเที่ยวคือเที่ยวด้วยได้บุญด้วยค่ะ
สีน้ำเงินลายไทย เป็นผ้าไทยนะครับของ เซอร์แกราชาวออสเตรีย ภายในมีเอกสารสำคัญของชาวต่างชาติ หากพบเห็นหรือเก็บได้ กรุณาแก่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่เก็บได้นะครับ นำมาคืนที่กองอำนวยการ
ร่วมทำบุญและลุ้นโชคไปด้วยกันนะคะเชิญเข้ามาชมที่บูธก่อนได้ค่ะ การ ผู้สั่งการให้แถมได้ลุ้นรางวัลด้วยค่ะ แวะเชิญชมที่บูธก่อนได้ค่ะ ร่วมทำบุญให้กับสภากาชาดไทย บัตรเที่ยวลุ้นครบรอบ 100 ปี บัตรเดี่ยว มูลค่า 50 บาท บัตรเซ็ต 399 บาท ซื้อ 1 บัตรได้ลุ้น 1 สิทธิ์ รายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายบัตรมอบให้กับสภากาชาดไทย ร่วมทำบุญและลุ้นโชคไปด้วยกันนะคะ เชิญเข้ามาชมที่บูธก่อนได้ค่ะ
อันนี้ค่ะที่ได้มาจากงานกาชาดเมื่อคืนนะคะ ก็มีเสื้อมีกกน มีสบู่อิงออน ถั่วพิทาชิโอ อันนี้รางวัลจากการสอยดาวของธรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็ช่วยสลากบำรุงกาชาด แล้วก็มีขนม เที่ยวไปด้วยได้บุญด้วยก็จะประมาณนี้ค่ะ อุดหนุนทุกร้านไม่ไหวค่ะ